สวัสดีครับผมวันนี้เราพามาดู กันชนสไลด์อีกตัวนะครับ อันนี้เป็นกันชนสไลด์งานเก่าเหมือนกันแต่ มันไม่ได้ติดที่โครงหลังมันติดที่ปีกนะฮะ ส่วนการประกอบจะเป็นไงงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ ตัวกันชนสไลด์นะฮะ ต้องเรียกว่าปีกกันชนสไลด์เนาะเพราะว่ามันติดที่ปีก ด้วยความที่ว่ามันติดที่ปีกนะฮะแล้วไอช่องใส่เบาะใส่ปีกของ body แต่ละอันไม่เหมือนกันนะครับ มันก็จะมีแถมตัวนี้มานะฮะ ตัวสำหรับใส่ปีกนะฮะ ส่วนนี้ก็เป็นตัวเสริมนะครับ ก็ ถ้าตัวใส่ปีกตรงนี้จะขันน็อตตรงไหนก็ขันน็อตตรงรูนี้ ส่วนเนี้ยเป็น part เสริมสำหรับพวกปีกคู่ ด้านหลังนะครับ ที่ว่าช่องรูมันติดกันนะฮะยกตัวอย่างอย่างตัวนี้นะฮะของคุมะมงนะฮะ ช่องปีกจะติดกันนะครับก็จะมีตัวเสริมตัวนี้มา แต่ถ้า ปีกเราเป็น อย่างตัวไอ้ กันบัตเตอร์นะฮะ ที่ว่ารูเสียบปีกจะห่างกันนี้เราก็ สามารถใช้ตัวเสริมนี้ได้ ขันน็อตเข้ากับ ตัว sliding ด้านหน้านี้นะฮะ ขันน็อตทะลุเลยมันก็จะเสียบได้นะครับ อันนี้เพื่อให้เห็นภาพนะฮะเราก็จะคู่มือก็จะบอกไว้นะครับว่าใช้ตัวเสริมนี้นะฮะติดปีก โลที่ให้มาก็จะมีโลถ้วย 13 มิล แล้วก็โลตัวใหญ่ 19 มิลนะฮะ อยู่ที่เราจะเลือกใช้ได้เลย เวลาใส่ก็ประกบไปงี้ นี่นะครับ เดี๋ยว ผมขอหยอดจาระบีที่ปีกนิดนึง แต่จริงๆมันไม่ควรหยอดนะครับ เพราะว่า มันจะทำให้หลุดง่ายนะฮะ อันนี้ผมจะใส่ให้ดูแล้วก็จะถอดออกมานะครับ เพราะว่าส่วนตัว body เนี่ย ถ้าดึงปีกเข้าปีกออกบ่อยๆ ก็ มีสิทธิ์พังได้นะฮะ อันนี้ใส่เข้าไปนะครับ นี่นะฮะ มันก็จะเป็นแบบนี้ ปีกสไลด์ ขยับได้ ข้อเสียคืออะไร หนัก หนักแน่นอน หนักหลัง นะครับ แล้วก็ถ้าไม่มี body ก็จะติดไม่ได้เลยนะฮะ หรือ ถ้าติดได้ก็ดูแล้วน่าจะต้องร้อยน็อตตรงปีกหลัง แต่ไม่รู้ว่า มันจะตันไหมนะฮะ คือตรงนี้ด้านหน้ามันใหญ่มาก ก็ไม่รู้ว่ามันจะติดกับโครงไหมนะครับ โอเคครับผม เซตนี้มันก็จะมีคู่ของมันอยู่นะฮะ คือตัวกันชนสไลด์หน้านะครับผม อันนี้ก็คือใครยังไม่เคยดูกันชนสไลด์หน้าก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ท้ายคลิปนะฮะ นี่นะครับ ประกบสไลด์หน้าหลังเรียบร้อยนะฮะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะฮะ ก่อนจะจบก็คือตอนนี้ผมมีระบบสมัครสมาชิก ใบ จะมีไอคอนปุ่มคลิกอยู่ตรงใต้คลิปนะครับ ทุกคลิปเลย ก็คือ ใครอยากจะช่วยสนับสนุนค่าน้ำค่าไฟ ค่า อะไหล่รถไว้สำหรับถ่ายทำคลิปให้เพื่อนๆดูต่อไปก็สามารถคลิกสมัครได้เลยนะครับ สมัครแล้วได้อะไรสมัครแล้วก็จะมี ปุ่มเวลาเราคอมเมนต์จะมีปุ่มไอคอนสำหรับผู้สนับสนุนนะฮะ เป็นตาสัญลักษณ์นะครับ แล้วก็ ต่อมาก็คือผมในอนาคตผมอาจจะทำคลิปแบบละเอียดยิบเลยนะฮะ ทำรถแบบละเอียดยิบสมนาคุณนะครับ ที่ช่วยอุดหนุนกันมานะฮะ โอเคครับ คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ